ลัคนาราศีพฤษภพฤษภาคมนี้ จะมีความมั่นคงขยันแล้วจะรวยจริงหรือไม่ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ของอาจารย์เกตเทวานะครับและ EP นี้นะครับอยากให้เป็นคนที่เอาเวลาเกิดนะครับไปผูกดวงโดยนักพยากรณ์นะครับได้ลัคนาพฤษภนะครับจะแม่นมากนะครับแต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้นะครับถ้าเกิดในช่วงราศีพฤษภก็มาฟังได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็บอกข้อดีเลยนะครับของการกดติดตามช่องอาจารย์เกตเทวาแบบนี้นะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเสมือนมีอาจารย์เกตเทวาเป็นผู้ช่วยเป็นเลขาส่วนตัวครับ ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนอีกนะครับดีขนาดนี้กดติดตามได้เลยนะครับ แล้วมาเข้าใจกฎกติกานะครับว่าคำพยากรณ์นี้เป็นการทายดาวจรนะครับเป็นภาพรวมเป็นแมสนะครับแต่ให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับเน้นๆเลยนะครับและลงมือทำด้วยนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์ดูดวงได้เลยนะครับ นี่ครับคือดวงดาวนะครับของคนเกิดลัคนาราศีพฤษภนะครับจะมีดาวมาสถิตที่ตัวเราเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องขอเรียกว่า Happy Birthday ด้วยนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับตรงนี้ นี่เลยครับดาวศุกร์ครับเป็นเกษตราธิบดีครับในวันที่6พฤษภาคมนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นตำแหน่งที่มั่นคงหนักแน่นเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราก็จะผ่านมันได้นะครับเพราะนั้นเลยบอกครับว่าเป็นจังหวะเดือนที่เราจะมีความมั่นคงหนักแน่นและงานเยอะไหมเยอะสิครับเพราะดาวราหูก็มาทับนะครับและแถมมีดาวอาทิตย์ดาวพุธอีกนะครับโอ้โหมากันเต็มๆเลยนะครับตรงนี้จึงบอกว่าให้ดึงศักยภาพตนเองนะครับมาใช้เยอะๆนะครับ จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นดาวราหูดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับเป็นทั้งคู่มิตรและคู่ศัตรูกันในตรงนี้เลยนะครับ เรียกว่าเงินทองก็เข้ามาปัญหาอุปสรรคก็ตามมาด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นจังหวะที่จะต้องใช้ทั้งบู๊ใช้ทั้งบุญใช้ทั้งประสบการณ์ใช้ทั้งวิชาการใช้ทั้งทักษะการไหวพริบปฏิภาณ adapt apply ทุกอย่างเลยครับผมถึงได้บอกว่ารวมๆแล้วดึงศักยภาพตัวเองมาใช้อย่างเต็มที่มีเท่าไหร่ใส่เต็มแม็กครับ นะไม่ใช่ว่า 10-20% ไม่ได้แล้วนะเดือนนี้ต้อง 100% นะครับแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับการเงินการทองก็จะมีเข้ามาได้นะครับ เห็นไหมครับดาวพุธดาวการเงินครับมาแล้วนะมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วด้วยเพราะนั้นมันได้เงินมาตั้งแต่ปลายเดือนแล้วนะครับปลายเดือนเมษายนครับ และแน่นอนครับไปเจอดาวพระราหูครับพุธกับพระราหูเป็นคู่ศัตรูครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีจังหวะที่ได้มาแล้วก็ต้องใช้ออกไปแต่มีให้จ่ายครับอันนี้บอกได้เลยนะเพราะเงินมาทับตัวและดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยโอ้โหเงินจะเข้ามาไหลลื่นนะครับจะได้มาจากอะไรบ้างก็แน่นอนครับดาวพุธก็ต้องมาจากการเจรจาติดต่อสื่อสารออนไลน์ นะครับมาจากงานเราเนี่ยนะครับทำเยอะๆแล้วจะได้ งานได้เงินนะครับแต่แน่นอนอาจจะมีจ่ายบ้างนะครับด้วยจังหวะดวงดาวแบบนี้นะครับก็มีให้จ่ายเห็นไหมเพราะนั้นเราต้องขยันก่อนต้องลุยก่อนต้องสู้ก่อนนะครับตรงนี้แล้วดาวอังคารเห็นไหมครับกล้าแข่งขยันให้ทายอังคารไปอยู่ในเรือนการเงินแสดงว่าขยันแล้วได้ตังค์นะครับเพราะนั้นต้องทำต้องลุยนะครับตรงนี้ อย่าช้านะครับบอกไว้เลย เนาะ และที่สำคัญก็คืองานเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าพื้นเดิมเนี่ยดาว การงานทับตัวนี้ก็ว่าเยอะแล้วนะครับ แต่พอจังหวะนี้ครับมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์มาสมทบอีกนะครับโอ้โหงานนี่เข้ามาเพียบเลยนะครับ กองมาเต็มเลยแต่งานนี้ก็ไม่ง่ายนะครับเนื่องจากมีดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายวันที่15พฤษภาไปแล้วนะครับ นะเรียกว่า เป็นคู่ศัตรูนะครับกับดาวราหูเลยนะครับหรือดาวการเงินเราก็เป็นคู่ศัตรูกับดาวราหูเนี่ยมาอยู่กับตัวกับตนเราเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นงานที่ทำจะต้องมีซิกแซกมีแก้ปัญหามีไม่ตรงบ้างอะไรบ้างนะครับต้องใช้สรรพกำลังความรู้ความสามารถแต่ข่าวดีก็คือมีดาวพฤหัสนะครับไปลอยอยู่ในเรือนการงานเห็นไหม ผู้หลักผู้ใหญ่เอ่ยความรู้ประสบการณ์เอ่ยก็จะเป็นตัวสะท้อนนะครับที่จะ ช่วยเราได้นะครับให้เราได้ผ่านจากปัญหาตรงนี้ไปนะครับตรงนี้ อุปสรรคเกิดไหมเกิดครับ แต่ ก็บอกแล้วไงครับใช้ไหวพริบประสบการณ์ อุดมการณ์ความรู้ความสามารถดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเราใช่ไหม entertain ยิ้มเข้าไว้นี่เห็นไหมก็จะช่วยได้นะครับตรงนี้ แฟนหรือผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์ช่วยอีกแฟนคือดาวอังคารเห็นไหมครับภพปัตตานีไปอยู่ในเรือนการเงินไงแสดงว่าเขาจะช่วยเราทำให้เราได้เงินได้ทองก็ได้นะครับตรงนี้ถ้าทำดีๆเห็นไหมก็จะมีได้เข้ามาเหมือนกันนะครับตรงนี้ แล้วยิ่ง วันที่21ไปแล้วเห็นไหมครับ เดือนพฤษภาดาวการเงินพักองศานะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารวางแผนจัดการเงินให้ดีเพราะดาวราหูยังอยู่แปลว่าหลังที่21ไปแล้วนี่เรื่องเงินเรื่องทองต้องระมัดระวังนะครับส่งผลในเรื่องการงานด้วยต้องตรวจสอบให้ดีนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้เลยนะครับว่าเป็นเดือนที่จะต้องสู้ต้องแก้ปัญหาต้องลุยต้องขยันแล้วจะเกิดความมั่นคงกับดวงชะตาได้นะครับแล้ววัน ที่31พฤษภาคมดาวศุกร์ก็จะย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับก็เรียกว่าไปหาเงินหาทองต่ออีกทีหนึ่งนะแต่ให้รู้ไว้ว่ามีเกณฑ์จะได้จากตรงนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับภพพันธุครับก็คือดาวอาทิตย์เห็นไหมครับก็ไปสถิตกับตัวเราแล้วไปอยู่ในเรือนการเงินด้วยเห็นไหมบางครั้งเราก็จะมีครอบครัวญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือในเรื่องการงานการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้างานติดขัดคิดอะไรไม่ออกนะกลับไปทำที่บ้านได้เลยนะครับ อยู่บ้านจะมีความสุขกว่าอยู่ที่ทำงานก็ได้นะครับตรงนี้บางครั้งก็ต้องรีแลกซ์บ้างปล่อยวางบ้าง ชิลๆบ้างนะครับอันนี้จะดีนะอย่าเครียดมากนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะเห็นมุมดาวแล้วแบบต้องเป็นกำลังใจให้นะครับชาวราศีพฤษภหาเงินได้เยอะครับแล้วก็มีรายจ่ายเยอะงานเยอะด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ถ้าเป็นเรื่องความรักบ้างครับ คนโสดนี่บอกเลยนะมีมาเยอะอย่างแน่นอนนะเพราะดาวศุกร์ไม่ได้แห่งความรักนะแล้วไม่ได้มาแค่ดาวศุกร์อย่างเดียวมีดาวพุธอีกพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจะสมสารเห็นไหมครับ ผมถึงได้บอกให้เช็คให้ดีนะและช่วงนี้กระแสวันทองเอ่ยขุนช้างขุนแผนเอ่ยเนี่ยก็มีเข้ามาเห็นไหมครับเพราะนั้นอย่าเผื่อเลือกอย่าหลายใจ หรืออย่าไปคบกับใครในช่วงนี้เลยนะครับบอกเลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ย จะมีมาแอบแซบกับเรานะครับแต่ภาพรวม อาจจะต้องคบกันนานๆต้องเช็คให้ดีอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำอะไรในช่วงนี้นะต้องคิดให้ดีแต่ถ้ามาช่วยเหลือการงานการเงินเราได้อันนี้ก็ยังถือว่ายังจะดีกว่านะเพราะดาวคู่ดาวอังคารไปเราอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมแต่ก็ไปสัมพันธ์กับ ดาวตัวเราไปสัมพันธ์กับคู่ชู้ไปสัมพันธ์กับงานอีกเนี่ยคนในที่ทำงานอีกอะไรอย่างนี้นะครับจะมีเข้ามาพัวพันกับเราได้เยอะแยะมากมาย นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้บอกเลยว่า เป็นโสดดีกว่าจะผ่านได้นะครับแต่ถ้าเกิด เรามีใครก็เช็คให้ดีๆยิ่งคนที่ยังเรียนอยู่อันนี้ไม่แนะนำนะครับจะมีปัญหาพัวพันอาจจะเป็นเรื่องเช้าๆก็ได้ความลับเปิดเผยเนี่ยพุธราหูเขาเรียกโป๊ะแตกอันนี้ต้องบอกให้หมดนะครับเพราะนั้นเมื่อบอกก่อนมาฟังก่อนแล้วก็วางแผนนะในช่วงเดือนพฤษภานี้จะทำอะไรต้องคิดไตร่ตรองให้ดีนะครับวางแผนหลายๆชั้นนะโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับยิ่งเป็นคนโสดเนี่ยหรือยังไม่เป็นตัวเป็นตนนะเพราะฉะนั้นนี้ก็ฝากไว้เลยนะให้ระมัดระวังในเรื่องความรักให้ดีๆนะครับเซฟตัวเองดีกว่านะครับจะปลอดภัยนะครับ ต่อมาคนมีคู่ครับ ก็พูดจากับแฟนให้ดีๆเลยนะครับเพราะเขาที่จะช่วยเราได้ ที่ว่าพูดดีๆเพราะอะไรเพราะดาวอังคารเนี่ยไปอยู่บ้านดาวพุธเป็นคู่วิวาทะไงเห็นไหมก็แปลว่าถ้าเราพูดดีก็เป็นสี นำมาซึ่งการเงินด้วยนะแฟนจะสายเปย์แต่ถ้าพูดไม่ดีก็อดครับอันนี้บอกได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วเราก็อย่าไปเผลอใจนะครับ เนี่ยบอกเลยนะกับคนที่ทำงานจะบานปลายได้นะเพราะว่าดาวตัวเราเห็นไหมครับไปอยู่กับดาวพุธดาวราหูลุ่มหลงมัวเมาให้ทายราหูโอ้โหได้หมดเพราะนั้นเราก็อย่าอ่อนไหวเราต้องหนักแน่นไม่งั้นจะมีปัญหาบานปลายครับจะไม่ดีนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วก็พูดจากับแฟนดีๆเราจะผ่านได้ถ้าเรามีแล้วเราต้องหยุดนะครับนะมันมีโอกาสมีอะไรไม่รู้มาเอื้อมาอำนวยนะครับ นะหรืออย่าไปไหนกันกลางค่ำกลางคืน2 ต่อ 2ครับจะพลาดท่าได้นะครับตรงนี้เห็นไหมเตือนก่อนแล้วนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรื่องสุขภาพครับก็แน่นอนครับทั้งดาวพุธดาวศุกร์ดาวราหูเลยมาโรคนอนไม่หลับครับนอนน้อยพักผ่อนน้อยงานเยอะก็ว่าได้ปวดหัวอีกอะไรอีกนะครับได้หมดเลยนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้ เรื่องโชคลาภครับ จริงๆแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสดาวโชคลาภเดี๋ยวไปอยู่เรียนการงานครับก็จะได้เน้นมาจากเรื่องงานมากกว่างานจะเข้าเยอะจะได้เงินได้ทองแต่ถ้าจะเสี่ยงโชคก็มองไปในเรื่องของคู่ดีกว่าครับให้แฟนซื้อให้ฝากแฟนซื้อหรือไปกับแฟนอะไรแบบนี้ครับหรือไม่ก็เจ้านายก็จะให้ของดีก็ว่าได้นะและสุดท้ายก็ต้องได้มาจากตัวเรานะครับความฝันเราอะไรแบบนี้นะครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่านะจะช่วยเราได้นะครับตามที่บอก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็คุยกับเขาดีๆนะในเรื่องครอบครัวเพราะว่าดาวอาทิตย์ไปเจอพระราหูนะครับก็คือในช่วงหลังวันที่15ไปแล้วหลังกลางเดือนไปแล้วแหละนะค่อยๆพูดจากันดีๆนะครับก็จะผ่านได้นะหรือคนในบ้านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือโดนของอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะเพราะดาวอาทิตย์ไปเจอพระราหูนะครับมันอาจจะโดนของก็ได้เพราะนั้นต้อง ให้เขาห้อยพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวประจำตนไว้ก็จะเป็นการดีนะครับ หรือบ้านจะมีเกณฑ์ชำรุดต้องซ่อมรถอะไรแบบนี้นะก็ดูแลดีๆหน่อยแต่ในภาพรวมเนี่ยก็ไปเสริมกับการเงินหรือเงินมีให้จ่ายก็จ่ายไปในเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ดูให้ดีๆนะครับ ต่อมาครับเรื่องบริวารนะก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่า ก็คือดาวพุธเนี่ยแหละครับเห็นไหมครับ ไปอยู่กับเราเนาะตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้วถูกไหมครับแล้วก็อยู่กันยาวๆทั้งเดือนเลยนะก็กระจายงานให้เขาทำได้เลยนะเขาก็จะหาเงินหาทองให้เราได้ดีนะแต่อย่าใช้อารมณ์นะเพราะ เนี่ยมันมีผลนะไปเจอพระราหูด้วยไงพุธอันธพาลวิวาทราหูเนาะเพราะนั้นต้องระวังคำพูดถ้าพูดกันดีๆคิดก่อนพูด บริวารก็จะทำอะไรได้ดีแต่ถ้าพูดไม่คิดบริวารก็จะเปลี่ยนไปหรือลูกเหมือนกันนางก็ต้องพูดจาดีๆกับลูกนะครับจะไม่มีปัญหาอะไรที่สำคัญหลังวันที่นี่ครับ21ไปแล้วครับโอ้โหดาวพุธพักองศาก็เกี่ยวกับลูกบริวารอีกเห็นไหมครับเพราะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนเดี๋ยวจะมีปัญหากันนะครับ เนี่ยถ้ารู้อย่างเงี้ยนำไปบริหารชะตาชีวิตก็จะผ่านได้เห็นไหมครับผมก็ฝากไว้เลยครับมันมีหลายมุมหลายดวงที่จะ เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่มีสีสันครับ adventure ลุยนะและดาวเสาร์พักวันที่26ปลายเดือนไปแล้วเนี่ยภพศุภะเห็นไหม ก็ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศความสำเร็จอะไรก็อาจจะมีชะลอตัวลงไปบ้างเพราะฉะนั้นก็วางแผนบริหารงาน2ชั้น3ชั้นซิกแซกได้เลยนะครับก็จะผ่านได้เนาะและเลขนำโชคก็ฝากไว้นะครับมีเลข7เลข3เลข1เลข4เลข8นะครับ และท่านใดที่ฟังแล้วนะครับสนใจอยากตรวจดวงเป็นการส่วนตัวนะครับยินดีนะครับเพราะเราจะดูหมดเลยนะครับไม่ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพลูกบริวารนะครับ ศัตรูอุปสรรคการเดินทางครอบครัวบ้านรถที่ดินธุรกิจโชคลาภสีมงคลลายเซ็นทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกแน่นอนนะครับตรงนี้ เราจะหาทางออกให้ครับด้วยประสบการณ์กว่า10 ปีนะครับอย่างน้อยก็บอกช่วงเวลาที่ดีได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็จะฝากไว้เลยนะครับว่าอย่าให้มีปัญหาแล้วมาดูนะครับเหมือนคนป่วยครับถ้าเป็นระยะ3ระยะ4แล้วนะครับพอมาดูเนี่ยจะรักษายากครับรักษาไม่หายนะครับแต่ถ้าเป็นระยะ1หรือมา check up เนี่ยก็จะป้องกันได้เลยแล้วก็ไม่เป็นได้เห็นไหมครับเหมือนกันครับถ้ามาดูดวงเนี่ยถ้าคุณอยู่ในภาวะปกติไม่ได้เป็นอะไรมาฟังเนี่ย ฟังเสร็จนะครับมาจองคิวดูดวงกันได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะช่วยให้คุณเนี่ยมีเงินแสนเงินล้านหรือสมหวังความสำเร็จได้เลยนะครับด้วยค่าครูเพียง799 บาทครับคุณจะหาเงินอีกเป็นแสนเป็นล้านครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับตรงนี้สนใจก็สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์นะครับเพิ่มไปที่ @greattewa65 ตามนี้เลยนะครับแล้วก็แตะปุ่มเพิ่มเพื่อนเลยนะครับจะมีข้อความตอบรับนะครับเป็นกฎกติกาวิธีการดูดวงนะครับ เราก็ไปอ่านให้ชัดเจนนะครับรายละเอียดถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็พิมพ์คำว่าจองคิวนะครับตรงนี้ แล้วก็บอกช่วงเวลาที่สะดวกมาก่อนก็ได้นะครับถ้าได้แอดมินก็จะจัดให้ถ้าไม่ได้จะบอกช่วงเวลาที่สะดวกกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูดวงกันนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากกระตุ้นยอดขายนะครับมีรายได้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยนะครับในการเชียร์สินค้าครับโดยรับออกงานอีเวนต์นะครับเพื่อเพิ่มรายได้และยอดขายนะครับจากภาพที่เห็นก็ขายดีมากเลยนะครับขายได้หลายสิบคันเลยก็ว่าได้นะครับและดูดวงวางแผนชีวิตด้วยกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับก็รับออกงานอีเวนต์ครับสนใจก็ติดต่อ LINE ID นี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับตรงนี้ และถ้าใครอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีครับ ฝากไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับคอมเมนต์นะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับและจังหวัดเกิดนะครับถ้าใคร เวลากว้างๆก็อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับและสุดท้ายครับอย่าลืมกดติดตามและ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา